ไม่คิดเลยว่าการที่จะเป็นทหารของราชบุตรอัญเชิญเนี่ย
กล่องเสียงเลย
มันจะลำบากอะไรขนาดนี้
เออมันมันก็ไม่ลำบากอะไรมากมายหรอกเว้ยเราทนได้อยู่แล้ว
ถึงทุกวันนี้แล้วยังสรุปไม่ได้เลยว่าราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่
เป็นผู้ชายมึงเชื่อกูนะ
เฮ้ยทำไมดื้อรั้นขนาดนี้
โอ้โหมึงเชื่อกูนะ นี่เขาเป็นผู้ชายไอ้ไอ้เรื่องเหนื่อยหรือไม่หรือยังไงเนี่ยกูไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะเรื่องงานยังไงเราก็ต้องทำเป็นหน้าที่ของเราใช่ป่ะแต่ทีนี้ไอ้เรื่องเงินเดือนเนี่ยดิ
ทำไมเงินเดือนทำไมอ่ะ
เงินเดือนน่ะมึงได้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อเรื่องเงินเดือนเนี่ย
เออ
ฉันราชันได้ เก้าพันห้า
อะ มึงได้เก้าพันห้า
ทำไมตก ตกใจอะไรล่ะ
เฮ้ยกูได้พันห้าเองนะ
คุณเชียงนี่ทำไมมันต่างกันเกินไปหรือเปล่า
เออมันเกินเรื่องไปแล้วล่ะ
เราก็ทำหน้าที่ก็พอๆกันมันแปลกถ้าหากว่าหน้าแกยาวมาสักคืบหนึ่งนะต้องได้สี่พันห้าแน่เลยเชื่อสิ
วนมาเรื่องแม่กูอีกแล้ว
เอาคืบก็ได้
บ้าเหรอ มันไม่ใช่มันมันมันเกินเรื่องไปว่ะ
ไอ้ราชัน ไอ้เลย ราชันมาทำสันดานเจ้าชู้ ทำตัวผิด คิดตก สู้ อีกคนกูรู้กระชอน เฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงแล้วชุบเลี้ยง ทุกมือทำตัวเป็นสัตว์น่าซื้อ
เรื่องแล้วไง
มีความ หลบซ่อน สติก็พร่องสมองก็ไว ที่แท้ ก็ควายทาวร
ไม่รู้
มันไส้ ราชัน
ราชูตของบ่าวไกรคำให้เราเรารุม
มีหน้ามาท้าอีกแล้ววะ
ราชันเหมือนมา จนมุม ที่ท่านคุมสั่งสอน องค์ราชบุตร สุดจะสา
อีราชัน
หรือกินยาพิษซอง หรือโรคหัวใจ ขัดข้อง
กูปวดท้อง
พระจึงได้มอง
พูดมาก
กอดคอเลย มาหา ว่าปรำผู้หญิง
แล้วมันจริงไหมล่ะวะ
มีความจริง ที่ไหน
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
นางข้าหลวง วังใน ไม่มีใคร ยิ่งตอน ทำงาน
ขอบคุณคุณพี่ใจดี
ไป
จุงเบ ย ใจดีจริง
องค์ราชบุตร ไม่หยุดปาก ด่าทุกฉากทุกตอน
อ๋อ อยากโดนอีกใช่ไหม เฮ้ย
เอ้ย มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่
ไม่รู้ว่าคุณเชียง
มึงรับอีกแล้วนะเนี่ย
แบกมาบ้างไหมล่ะ
ไม่เอาขี้เกียจใช้
เฮ้ยราชัน มึงทำแบบนี้มันจะมากเกินไปหรือเปล่าวะ มึงกล้าดีไง ทำผิดกฎข้อที่หนึ่งยังไม่เท่าไหร่ มีหนำซ้ำมึงยังไล่ปั้มนางข้าหลวงอัญชลีไปอีก มองหน้ามองหน้าทำไม นี่
อัญชลีไหนวะ
ไม่รู้
ใครนะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ อัญชลี
หยุดเลยนะมึงไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นไอ้ราชันกูจะบอกเลยให้มึงรู้เอาไว้มึงทำแบบนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้มึงเนี่ยมันหน้าไม่อายเหี้ยมันหน้าไม่เนี่ย เฮ้ยไอ้ราชัน กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ เพียงแค่กูเห็นมึงครั้งแรกน่ะก็คิดว่าเป็นช้างเผือกงาเนียมที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่ โธ่เอ้ยไอ้ราชันจะบอกให้รู้เอาไว้ ว่าตัวมึงเองน่ะมันก็เป็นได้ก็เพียงแค่ไอ้ควายบ้านนอกเท่านั้นหรือวะ เฮ้ยมึงไม่ต้องพูด ไอ้ราชันกูจะบอกให้มึงรู้อีกอย่างมึงจำเอาไว้ กูเห็นมึงครั้งแรกก็นึกว่าเป็นเพชรนิลจินดาที่ผู้คนน่ะเข้ามาประดับบนเรือนแหวนโถเอ้ยไอ้ราชันนี่กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ว่าตัวมึงเองน่ะมันก็มีค่าเพียงแค่ก้อนกรวดก้อนทรายที่คนเขาเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละวะ เฮ้ยมึงไม่ต้องพูด ไอ้ราชันโถเอ้ยนี่กูจะบอกให้มึงรู้ อย่างมึงเนี่ยที่กูด่ากูว่าไป มันก็คงจะไม่ซึมเข้าสมองมึงเลยใช่ไหมโถเอ้ยก็อย่างว่าเลยนะก็คนอย่างมึงมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอน
องค์ราชบุตร ว่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
ไม่ตายแล้วแม่จ๋าโดนน้ำเฟสที่เนี่ยจ๋าสอนรามยังไม่พอนี่เล่นด่าแล้วมนรักแม่ดวงแก้ว ขาดตัวหนูจะได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว
จะมากเลยนะ
พูดอะไรไปไหมคะ โมโหนี่
ไอ้กุเชียง แหมมึงนี่ลูกแม่มึงจริงๆเลย เขาด่ากันอยู่เนี่ยมึงไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินกูกำลังเพลินน่ะ
เกิดไม่โดนด่าไม่ยังไม่รู้ไป
ไม่รู้ตัว
อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอกช้างเผือกงาเดียวในป่าเขา มันเป็นได้ ก็แค่ควายบ้านนอกเท่านั้น แต่ว่าไอ้ควายบ้านนอกตัวนี้เนี่ย มันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของของมัน เจ้าของของมันน่ะสิไม่รู้คุณค่า เมื่อยามดีก็ใช้ เมื่อยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันเป็นไม่ได้หรอกเพชรนิลจินดาที่มีค่ามันเป็นได้ก็แค่ก้อนกรวดก้อนทราย ที่ให้คนที่เหยียบย่ำเล่นเท่านั้น แต่ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้ ถ้าได้อยู่กับคนที่เขารู้จักคุณค่า เขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามให้สวยงามสร้างบ้านเรือนให้อยู่อาศัย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ก็ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ย มันตกอยู่ในมือ ของวานอน
วานอน วานอน วานอนแปลว่าอะไรลิงเพคะ ไอ้ว่ากูเป็นลิงเหรอ ไอ้ราชัน มึงว่าใครวะ มึงว่าใครเป็นลิง ใคร พูดมาพูดมาดิ
อุ้ย
พูดมาใครเป็นลิงใครเป็นลิงว่าใคร
มึงก็บอกไปเลยใครหูกลางเหมือนลิงหมด
มึงพูดสิ มึงพูดเองเลย
ไม่เอา
อ่ะมาพูดสิ
ใครหูกลางเป็นลิงหมดแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
ว่า
ว่าไม่ได้เหรอโถ่เอ้ย ไอ้ลิง ดูตาดูหูสิเนี่ย
เรื่องกูเหมือนตรงไหน ว่ากูเป็นลิงว่าว่ากูเป็นลิงมันไม่โดนไม่
โอ้โห
ว่ากู
ต่อยท้องแม่งเลยกำลังเจ็บอยู่อะ ต่อยให้กระเพาะพังไปเลย
องราชบุตร ถามสักคำ รู้จักห่านไกลน้ำไหม
ไม่รู้จัก ถามมา
งง ไม่รู้ก็ดี
บอกโง่ดี
จะได้บอกให้รู้ เพื่อเป็นทานสติปัญญาของคนบางคน ห่านไกลน้ำมันหมายความว่า มีห่านอยู่ฝูงหนึ่งห่านทุกตัวเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วแต่มีอยู่ตัวเดียว
เสียงหายไปไหนเมื่อกี้ ไม่รู้เอาเสียงคืนมา
ห่านทุกตัวเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วแต่มีอยู่ตัวเดียว ที่มันไม่ยอมลงไปเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรว่า
เพราะว่ามันเนี่ยหลงคิดว่ามันมีขนที่สะอาดเงางาม แต่หารู้ไหม ความจริงแล้วตัวมันเนี่ย สกปรก น่าขยะแขยงที่สุดเลย
ไอ้ราชัน มึงว่าใคร มึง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 ว่าใครเป็นห่างไงนะ ฮะมึงว่าใคร
บ้าพลังบ้าพลัง
ว่าใครว่าใครอะ ว่าว่าอ๋อไม่พูดว่ากูใช่ไหม ว่าว่าอะไร ว่าว่า
เฮ้ย
หลบเหรอไม่โดนหลบเหรอว่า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 กูเหรอ
เฮ้ย
ฮะยาวเลือดได้ไหมฮะฮะ
โอ้
จิ้มหูร่วงแล้ว
อืม
ว่าเหรอ
โห
ว่าว่า
ของพังหมดเฮ้ย
ว่าไง
โอ้ยโอ้ย
มึงนี่เวอร์นะโดนแค่นิดเดียวเนี่ย
จ่อเข้าไปนะเว้ยเพชรมึงจ่อเข้าไปนะเว้ย
เดี๋ยวกูยันไปนู่น สวนปอย
ว่าเหรอ
เล่นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ว่าไปอ่ะ
นี่ตกคืนเลย
มีพังเหงอะเลย
พังอ่ะ
ฮะ
พังเหงอะเลยมึง
กูนี่เป็นต้องตีเลยเนี่ยกู
อะไร ถอยมาตั้งหลักหรอกโธ่
เออเจ็บเจ็บ
ปากดี
ไปไปคุณเชมไม่เล่นไม่เล่นแล้ว
อ้าว มึงก็มาเล่นตรงเดนตรงเท่าเลย
หน้าคุณรักมือไม่ไหวแล้ว
นะ
ไปไปไม่เล่น
ไม่เล่น เออไม่เล่นกูก็ไม่เล่น
ไม่ทนหรอก มึงตบอะไรนักหนาบ้าบอ
อ้าว เออ ไม่เล่นกันเลยอ่ะ
ปากดีเออไม่เล่น
ไม่มีความรับผิดชอบ โอ้มึงนี่นะไม่น่าเป็นหัวหน้ากู นิดนิดหน่อยหน่อยหยุดเล่นอะไรก็หยุดเล่นมึงบ้ากันไง มึงไม่เล่นไงเออกูก็ไม่เล่น
ทำไมตอบง่ายจัง
เอ้ยไม่ได้พี่แบงค์ แบงค์ลงมาเล่นดิแหมพระเอกโดนตบนิดตบหน่อยเนี่ยคนดูไม่ได้สงสารก็จะมาให้รางวงรางวัลบ้าง
ใช่
ดิ
เล่นจะไปคะ เล่นนะ
ไม่เล่นเอง
เอา
นี่กูให้มึงเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย
พี่ไม่ได้สนอยากจะเป็นพระเอกถ้าเกิดพี่อยากเป็นนะพี่เป็นไปแล้ว แบงค์
อะไรนักหนา
โอ้โหไม่มีมืออาชีพเลย อ่าเดี๋ยวกูเล่นให้ก็ได้
ไปคู่กับน้ำเพชรเลยไป
ใคร
น้ำเพชรไง
ฮะ
น้ำเพชร
น้ำเพชร
เออ
เหรอ
อืม
<coughs> น้ำเพชรทำไมฟันเหลืองจังเลย
รักในหลวงไง
รักในหลวง
เออ
ดีมาก อ๋อใช่เลย
เฮ้ยกูเป็นเจ้านะเนี่ย
ผู้ปาก องค์ราชบุตร
ไม่ของมึง
อัญเชิญ ถามที่จริง รู้จักห่านไกลน้ำป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักเหรอทำไมรู้จักแล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าห่านไกลน้ำเป็นยังไงห่านไกลน้ำมันจะมีห่านอยู่ฝูงหนึ่งลงไปเล่นน้ำแต่มีอยู่ตัวเดียวที่มันยอมลงไปเล่นน้ำเพราะมันคิดว่าตัวมันขาวสะอาดกว่าใครทั้งหมดแต่ท้ายที่จริงแล้วตัวมันอ่ะเป็นสาบ เป็นไรอ่ะ
ทำเหมือนน้ำเพชรไง
ฮะ
ทำเหมือนน้ำเพชร
มึงอะไรอย่างเงี้ย
เออแค่ขี้เล็บไง
แค่ขี้เล็บ
เออ พอเป็นได้ไหมนางเอกอะ
พี่ว่าถ้าอยากจะตั้งคณะไม่ต้องคิดเลยมึงอะ
อ้าวทำไมอะ
ไม่รุ่งแน่นอนเลย
โธ่
ลงมาลงมา หาเจ็บแล้วลงมาเล่น
มาเถอะไหมคะ
เล่นก็เล่น
เล่นนักหน่อย
ทำไมนางเอกใช้ไม่ได้อะ
เออ
เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้เลยไม่ควรใช้ด้วย
ปากเนี้ย
องค์ราชบุตร ราชันเนี่ยก็มีหัวใจ ราชบุตรด่าว่าตบตีราชัน ราชันน่ะรับได้ แต่มาวันนี้ราชบุตร กล้าว่าราชันถึงพ่อถึงแม่ มันไม่มากเกินไปหน่อยหรอพี่
ตั้งใจ
ราชันเนี่ยยอมไม่ได้ ขอให้ทุกคนในที่นี้รู้ไว้เลยว่า พ่อแม่ของราชัน ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคนอื่น
ใช่ โดยเฉพาะแม่มันเนี่ยใครก็ห้ามเล่น มันจะเก็บไว้ให้พ่อมันเล่นคนเดียว
ราชบุตร
เรียกทำไมวะ
ถามสักคำ แน่หรือเปล่าพี่คะ
ไอ้ราชัน ถามใครไม่ถาม ถามกูอัญเชิญกูแน่ยิ่งกว่าแน่สิวะ
ถ้าแน่จริง หยิบดาบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วมาตัดหัวกระหม่อมฉันไปได้เลยพี่คะ
เฮ้ย
โอ้ยราชัน นี่แสดงว่ามึงคงจะอยากตายมากเนี่ยกูจะให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่ง กูให้มึงถอนคำพูด เออ ถอนเถอะ
ไม่ถอน
เอา
พูดอะ
เอากูบอกให้มึงถอนเนี่ยนะ
ไม่ถอน
กูบอกให้มึงถอน
ถอนคำพูดไม่ถอน แต่ถ้าถอนอย่างอื่นจะถอน
โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วสลามพูดอะไรเนี่ยหวาดเสียวหวาดเสียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว แต่พูดอย่างก็มีเขาถอนนี่แหละ
อ่ะกูมีมึงจะถอนไหมล่ะ
คำเดียวเลย
ทำไม
ไม่ถอน
พ่อแม่ดูถูกกูมากเลย ได้ ไอ้ราชัน ถ้าหากว่ามึงอยากตายแล้วก็ กูไอ้เชิญนี่แหละจะเป็นคนปิดชีวิตของมึงเอง
โอ้ท่านใจเย็นเถอะพระเจ้าค่ะ
เล็กซะด้วย
ยังไงมันก็ซื่อใส่กับพระองค์นะ
น้องไม่ดีไม่ต้องมาห้าม
ถอนคำพูดมาหน่อยดิวะ
ขอยอมตายทุกเมื่อ พระองค์ ผู้เหนือ ชีวิต
อยากตายจะได้ตายสมใจ
ประเดี๋ยว ให้อยู่ใกล้ชิด ตอนนี้มาคิดฉุนเฉียว พระหลวงชาติเป็นคนดี ราชันยังมีกตัญญู
ให้มันร้อง
เรานี้ไม่มี ทางสู้ ขอ อย่าขู่ขับเคี้ยว
กูไม่ได้ขู่นะเว้ย
ราชันเคยทำหน้าที่ ไม่มีดี ทดแทน ดูเจ้านาย ไม่หายแค้นดูแปร เป็นสุดเดียว
ปากดี
ราชันยอมยอดหัวหลุดเพื่อราชบุตร หาย เปรียว
มึงได้ตายสมใจแน่ โอ้มันอันตรายนะเพคะ ไม่ดีเลยอ่ะ ขอก็พูดออกเถอะ เราวันเชิญจะไม่ช้า ขอรับคำท้า จากท่าน อีกได้ ราชัน มาทำให้ฉัน ชุนเฉียว จะขอเอาดาบเข้าไปประเคนให้หัวอเดลลูกเดียว อีราชัน เอาได้ วันนี้แหละกูอัญเชิญจะเป็นเพชฌฆาต
เป็นเวลาเดียวที่เจ้าพิชิตครับ
เอาชีวิตของตัวเอง ตายให้เถอะมึง
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ
ตายนะ
ทุกคนไม่เกี่ยวลงไป สิ่งที่กูต้องการ นั่นก็คือชีวิตของไอ้อัญเชิญเท่านั้น
ได้ยินเปล่า
เอ้า
มันจะฆ่า
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ช่วยหน่อยนี่นะมันจะฆ่า
ทีแรกยังเก่งอยู่เลย ยังถือมีดตัดหัวคนนั้นคนนี้อยู่เลย ไปลงไปสู้เขาสิ
เคยสู้แล้วสู้มันไม่ได้
ยังไงวะ
พี่แบงค์ช่วยหน่อยดิ
มีตาเขียวๆเลย
ท่านเป็นใครกัน
ช่วยหน่อย
เราราชบุตรวิชิต สิ่งที่เราต้องการ นั่นคือหัวของไอ้อัญเชิญ
มันจะเอาหัวแล้ว ดูดิ
เชิญท่านมาเอาหัวไปได้เลย
ได้เลย
เอาไม่ได้
เอ๊ะ บ้าเหรอ
ช่วยหน่อยนะ
อะไรอืม บีบอะไรเหรอ
ช่วยหน่อยดินิดเดียวนะ
ชอบทำนิสัยแบบนี้ไง
ไม่มีแรง นะช่วยหน่อย
ความสำคัญเขาหน่อย เพิ่งจะไม่เห็นความสำคัญหรือไงทีแรกพอไม่มีความหมายก็จะฆ่าก็จะฆ่า
อืมเอาโมโหนิดเดียวนะเร็วช่วยหน่อย
อย่ามาเซ้าซี้เลยไม่ชอบ ขอร้องเลย อย่ามายุ่งกับมาริโอเลย
มาริมาริโอ
มาริโอเก็บเห็ด
มาริโอเมาเลอร์
มาริโอไม่ช่วยอ่ะ แล้วแล้วใหม่ดาวิกาทำไงอ่ะ
ใหม่หรือเก่ารูปร่าง
ช่วยหน่อยดิ
ใหม่ดาวิกา มาริโอ
อ่ะ
กูนี่คู่แข่งกับมาริโอ
มึงใคร
เมาแล้วอ้วก
มาริโอมาแล้วอ้วก
ไม่ว่าจะมาริโอหรือใหม่ก็อย่ามายุ่งกับเราแล้วกัน
ไอ
แล้วนี่จ้าคันหู
อะโถจ้าคันหู
อ่ะ
แน่
อะไร
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ อย่ามายุ่งกับเราแล้วกัน
ไอ
ดาวบ้านดอน ผม ใจจริงๆรักนะผู้หญิงนะหญิงนะก็ไม่สน เราเมาเรามันก็น่าจบ เรา ทำไมเรา
โอ้โห ไปครับนี่
นะ เออเล่นดี มาขี่ไม่ได้เขา
นี่ทำเหมือนตอนรถล้มวันนั้นแหละแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์
ลุกขึ้นมานั่งนั้นเนี่ย
แล้ว
ไม่ว่าจะดาวบ้านดอนมาริโอหรือเมาแล้วอ้วกอะไรก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับเรา
เป็นใครอ่ะ
กูบอกว่าอย่ามายุ่งไง บ้าไอ้บ้า
ช่วยหน่อยสิ ราชาจะช่วย
อัญเชิญ ไหนวะ
ยุ่ง
เดี๋ยวดิ ช่วยหน่อย นะช่วยไม่ช่วย เออไม่ช่วยสู้เองก็ได้วะ
ดี
แล้วมันไม่ดี
ของรถกระบะนิสสันครับทะเบียนกต เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งครับอ่างทองครับขยับรถครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับไปที่รถด่วน ครับรถนิสสันกระบะกตครับเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ไอ้สันช่วยไหมไอ้สัน
ขอโทษ
ไม่ต้องทำ
นิดเดียวเอง
บ้า บ้าเลย ฟันกูแล้ว
มองอะไรอ่ะ เห็นไหมเนี่ย
ว้าว จะฟันกูแล้วเนี่ย
นี่เขาเป็นอะไรกันนะ
จะไม่เลยนะราชบุตรที่ไหนอย่าทำนิสัยแบบนี้
แม่งโดนฟันซะมั่งแอ๊กจัง
อ้าวเฮ้
ไปสู้มัน ไปสู้มัน ไปตายกูให้มึงตายกูอยากให้มึงตายไป ไปเดี๋ยวนี้กูอยากกูฆ่ามึงไป กูอยากให้มึงตายกูไปสู้มัน เออเดี๋ยวกูช่วยกูก็พูดเล่นไปงั้นแหละเดี๋ยวกูช่วย